ในรอบแรกนี้เองครับเรามีเป็นเอิร์ธนะฮะมีเป็นสนัฟไฟมาทุกทีไม่ได้เก็บ kill สักทีและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาอะไรดีฮะอยากได้สลาด้าเหมือนกันนะเผื่อว่าจะไปทางภาษานักรบฮะและตัวสุดท้ายของเรานะฮะ Anti-Mage ก็แล้วกันอะเอามา burn mana ถ้าไม่ได้เรื่องฮะก็เดี๋ยวขายไปทาง healer โดยใช้ดัสเซลนะ รอบนี้ครับเราเจอกับปีศาจนะฮะมี Shadow Demon นะก็มี Anti-Mage ครับ burn mana Shadow Demon พอดีฮะแต่มันมีมีโป้ด้วยฮะมีโป้ดีแยกล่างฟรีฮะแล้วก็ตกฟรีเลยส่วนซัฟไฟฮะก็โอ้โหตีอยู่กับ Phantom Assassin ครับจะได้ kill หรือเปล่าฮะหันไปยิงมีโป้แต่ไม่ตายฮะตัวเองน่าจะตายเสียก่อนนะครับแล้วก็เรียบร้อยแพ้ไปครับ ผมว่าเดี๋ยวผมขาย Anti-Mage ดีกว่านะฮะ Anti-Mage ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าพวกเท่าไหร่ไปทาง Dazzle ก็ได้นะฮะเพราะว่ามี Troll ไปคู่กับนักรบอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนไอเทมในรอบนี้เนี่ยเราสุ่มกันใหม่ครับออกมาเป็นเสื้อเกราะฮะจัดไปไม่แน่ใจว่าจะเล่นนักรบหรือเปล่าฮะเดี๋ยวหยิบเสื้อเกราะมาไว้ก่อน และก็คงจะเป็นนักรบละมั้งตอนนี้ฮะมีพัดมาเลยครับแล้วก็โอ้โหไร้หัวใจอีก2ตัวน่ะส่วนเวนอมฮะไปทาง Poisoner ก็ได้ครับได้เคลือบเกตมาด้วยถ้าคู่กับสลาด้านะอ่ะสแนปไฟดูเหมือนว่าวันนี้ไม่เล่นแล้วกันนะฮะไปทางนี้ก่อนนักรบ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มฟรีนะฮะยังลังเลอยู่ว่าจะขายตัวเอาแฟนทอมมาดีไหมนะรอบนี้ครับเจอกับผสานไม่มีแต่ดูจากตัวแล้วนะฮะอาจจะไปทาง Hunter ใส่เป็น Windranger แล้วก็ใส่มาเป็น Vengeful Spirit ครับตอนนี้ฮะเราได้เปรียบตรงที่ว่ามีผสานนะและก็มีเสื้อเกราะให้ด้วยนะฮะสลาด้าใส่อยู่ก็เลยเก็บชัยชนะไปได้ในรอบนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาสุ่มหาตัวดีกว่าฮะแฟนทอมคงจะไม่ดึงครับและออกมาเป็นเนี่ยฮะสลาด้ากับ Shadow Demon นะเดี๋ยวเราจะเน้นตัวที่ใกล้จะขึ้น2ดาวก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกผสานกันตอนนี้ฮะอาจจะไปทาง Hunter หรือเปล่าหรือไม่ก็นี่ฮะสลาด้า2ดาวแล้ว เอาเลยครับตอนนี้นักรบไปก่อนนะแล้วก็ในรอบนี้ครับเจอกับไม่มีผสานเหมือนกันฮะแต่มีจักรนอตครับมาด้านหน้าแล้วก็มีโป้ฮะด้านหลังก็มีเป็นแบทไรเดอร์ตีฟรีสลาด้า2ดาวแล้วนะฮะแล้วก็มีผสานนักรบด้วยทำให้ได้เปรียบแบบโคตรๆเลยฮะชนะไปในรอบนี้เลย นักรบมาอีก2ตัวฮะแล้วก็แบทไรเดอร์ขึ้นเป็น2ดาวครับแต่แบทไรเดอร์ฮะวันนี้ผมว่าผมไม่เล่นก็แล้วกันฮะค่อนข้างได้ไอเดียคือไปทางนักรบไร้หัวใจแบบไม่ Hunter ดาวเรนเจอร์ก็อาจจะขายทิ้งหรือว่าเก็บไว้ดีขายทิ้งดีไหมนะผมว่าผมไม่ไป Hunter ดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยเราจะเล่นอะไรแปลกๆหน่อยแปลกๆกันอีกแล้วนะฮะไป ทางผสาน full นักรบและก็มีเป็นปีศาจโดยเราจะเก็บ Shadow Demon ไว้นะฮะแล้วก็อาจจะหาเป็น Spectre หรือไม่ก็ Doom อาจจะทำเป็นไร้หัวใจขั้น2โดยใส่ Lifestealer แล้วก็อะไรอีกสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้นะคิดไว้ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะออกมาเป็นยังไงรอบนี้ครับแพ้ไปฝั่งเขาลงเป็น Shaman นะฮะแล้วก็มีตัว2ดาวแล้วนะฮะตีไม่ไหว4ตัวด้วย ไอเทมในรอบนี้ครับผมว่าผมจะไม่เน้นถึกมากนะเนื่องจากว่าเราจะเล่นเป็น full นักรบมันถึกอยู่แล้วอ่ะหาไอเทมที่เป็น damage ดีกว่าหรือไม่ก็เนี่ยฮะ Heaven Halberd ครับเอามาทำ debuff นะฮะ ยังไงกันแล้วครับเนี่ยตอนนี้ฮะผสานเวทก็ได้ <laughs> มี Earth Spirit มานะฮะแล้วก็ Maiden หรืออีกทางนึงเนี่ยเราอาจจะไปทาง full นักรบแล้วก็ใส่เป็นสปิริตก็ได้นะฮะเพราะงั้น Maiden ก็อาจจะไม่เล่นฮะอ่ะมาแล้วฮะ Lifestealer เดี๋ยวผมว่าอาจจะไปคู่กับ Doom ฮะทำผสานเหี้ยมโหดนะฮะส่วนสปิริตมาคู่กับ full นักรบฮะผมรู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่เนื่องจากว่าเคยเล่นแล้วมันไม่เกิดอะแพ้ทุกทีเลยรอบนี้ครับก็เจอกับผสานเหี้ยมโหดฮะโอ้โหใส่เป็น Lifestealer แล้วนะฮะฝั่งเราก็โดนลด HP ตาม Max HP นะฮะเพราะว่า Lifestealer นี้โจมตีเป็น Max HP แล้วฝั่งเขาก็ใส่เป็นสลาด้าครับ2ดาวตอนนี้โดนลดก่อนแล้วครับฝั่งเราเรียบร้อยครับสู้ไม่ไหวฮะโดน debuff ของผสานเหี้ยมโหดด้วยแพ้ไป และในรอบนี้ครับเราก็มีเป็น Queen of Pain ฮะข้ามไปกันแล้วกันนะโอ้โห Earth Spirit 2 ดาว เอ้ยไม่งั้นนี่จะไป Spirit แล้วนะเนี่ยแต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทำไปก่อนนะฮะเพราะไง Earth Spirit เนี่ยก็มาเติมเต็มในภาษานักรบให้ full นะฮะเพราะว่าตัวสุดท้ายอาจจะหายากหน่อยในช่วงท้ายเกมนะ Tidehunter กับโทวลอดอะไรเงี้ยบางทีก็ออกบางทีก็ไม่มาฮะแล้วก็แพ้ไปนะฮะถ้าไม่ full นักรบเนี่ยมันจะไม่หนาจริงอ่ะรอบนี้ครับเจอกับกำยำครับที่มี Spectre ฝั่งเราได้เปรียบในเรื่องของภาษาถ้ายืนได้นานกว่าฮะแล้วก็มี debuff ด้วยรอบนี้ก็ชนะไปครับ เอาละครับทัสขึ้นเป็น2ดาวนะฮะเดี๋ยวเอาลงไปแทนกังก้านะฮะตอนนี้เนี่ย2ดาวเราทั้งทีมแล้วนะครับแล้วก็มีสลาด้ามาอีกตัวนะครับผมอยากทำสลาด้า3ดาวมากเลย และในรอบนี้ครับเจอกับผสานโรคครับจะตีโดนหรือเปล่าฮะแล้วฝั่งเขาเนี่ยมีเป็นแฟนทอมฮะโดดมาด้านหลังครับตอนนี้ติด debuff disarm ไปโดยผมใส่ให้ทัสนะฮะทำให้โจมตีไม่ได้ชั่วคราวครับส่วนด้านหน้าฮะฝั่งเขาเนี่ยมีแต่ตัว1ดาวนะฮะก็น่าจะสู้ได้สบายๆนะรอบนี้ชนะไปครับ มาดูทีมคร่าวๆฮะตอนนี้มี2ทีมเป็นอัศวินฮะแล้วก็กำยำก็มีนะโอ้วันนี้มีแต่ทีมถึกๆนะเหี้ยมโหดก็มีด้วย เท่ากับว่า Lifestealer ฮะเราก็น่าเล่นนะจะเล่นดีไม่เล่นดี <laughs> ตอนนี้ฮะผมต้องลงตัวต่อไปก็ใส่เป็นนี่แล้วกันฮะ Spirit Breaker ฮะได้ประสานป่าเถื่อนขั้นหนึ่งและสุ่มทีหนึ่งก็ได้อะ ออกมาเป็น Shadow Demon ครับ 2 ดาวนะโอเค ตอนนี้ผมกำลังต้องการเลยฮะ Shadow Demon ฮะคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะเอาไว้เชื่อมกับพวกปีศาจและก็ได้เชื่อมกับพัดนะฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับผสานอัศวินฮะผมว่าวันนี้เนี่ยอาจจะต้องเน้นๆไปทางปีศาจนะเจาะเกราะขั้น 2 อาจจะไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเจอกับทีมถึกๆอ่ะ Light Healer บางทีก็สู้กับอัศวินไม่ได้ครับเพราะว่าลูน่าเนี่ยตีกระจายแล้วก็โดนตอดเรื่อยๆนะฮะต่อให้ใส่แมสเซจฮะแต่ถ้าโดนลุมก็อาจจะไม่ทันนะเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะว่าจะไปยังไงต่อรอบนี้ครับสู้ได้อยู่นะ ไอเทมในรอบนี้เนี่ยแหมอยากได้ไอเทมที่แบบว่าช่วยโจมตีเนี่ยถึกแล้วถึกแล้วมั่นใจเลยโอ้ ทวนสโตนฮอลก็แล้วกันนะฮะเราลงทัสไปตั้งแต่ต้นเกมน่าจะพอเก็บ kill อะไรได้บ้างนะหรือไม่ก็ซาลาด้าตอนนี้เก็บ kill ได้มากกว่านะฮะอ่ะใส่ให้ซาลาด้าไปก่อนส่วนทัสครับจริงๆอยากให้ทัสเนี่ยใส่ทวนสโตนฮอลนะเสยทีจะได้แบบว่ารุนแรงหน่อยผมต้องเอาทัสใส่เฮเวนฮาร์เบิร์นะเหมือนเดิมดีละตอนแรกว่าจะเน้นให้ยืนนานๆนะฮะแต่ Earth Spirit ก็อาจจะยืนได้นานกว่า ก็มาลองดูฮะว่าจะสู้กับ Shaman Healer ได้หรือไม่ฮะเลเวล4เนี่ยผมจะไม่สุ่มกันแล้วกันนะเนื่องจากว่าไม่รู้จะหาตัวอะไรนะฮะเราอาจจะไปสุ่มในช่วงเลเวล5หาพัดให้2ดาวแล้วก็ทำภาษาไร้หัวใจฮะตอนนี้ผมลงเป็น Shadow Demon ไปแล้วฮะแต่ยังไม่มีภาษาไร้หัวใจส่วนทัสครับตอนนี้โดนลุมแบบหนักหน่วงฮะแต่ก็พอที่จะเสยๆได้บ้างนะอยากให้เก็บ kill ได้เยอะๆฮะจะได้ใช้โทนสตอนฮอแทนสลาด้านะฮะสลาด้าเนี่ยน่าจะเน้นตีไวดีกว่าเพราะว่าโจมตีแรงอยู่แล้วนะครับอ่ะรอบนี้ชนะไป และ Underlord ครับก็คงไม่พ้นอเนซิสฮะวันนี้เราเล่นเป็นปีศาจนะฮะอเนซิสของเราก็ตอบโจทย์ที่สุดละ เข้าสู่รอบที่ 10 ครับตอนนี้เคลียร์ตัวกันดีกว่าไปลงเลเวลครับและเดี๋ยวเราจะสุ่มหาพัดนะแล้วก็มีเป็นกังก้าด้วยที่น่าจะต้องขึ้น2ดาวนะฮะเป็นอย่างน้อยส่วนเทเลเบตครับกับเวนฟูเนี่ยจริงๆก็น่าเล่นนะวันนี้เราเน้นปีศาจด้วยนะอ่ะตอนนี้ฮะพัดขึ้นเป็น2ดาวเลยฮะรอบนี้เอาลงไปแล้วทำปีศาจไร้หัวใจแล้วด้วยและในรอบนี้เนี่ยก็เจอกับเหี้ยมโหดครับมีปีศาจป่าเถื่อนเดี๋ยวเราจะสุ่มหากังก้าอีกสักตัวหนึ่งนะฮะให้2ดาวแล้วเดี๋ยวอาจจะรีบๆไปหาสเปก เตอร์ฮะในช่วงเลเว
He'll tear through your armor like it's nothing.
ล 7 นะเพราะว่าตัวนั้นครับเป็นตัวแบกส่วนตัวพวกนี้ฮะอาจจะทำให้ถึกๆเอามาทำเป็น stun แทนอ่ะตอนนี้ฮะอเนซิสของเราต้องการตัวทัสของเขาครับน่าจะเก็บชนะไปได้นะฮะเนื่องจากว่าถึกเหลือเกิน
He must be cheating. It's the only logical explanation.
จริงๆผมอยากได้ซาลาด้า3ดาวนะฮะแต่วันนี้ก็มีคนเล่นนิดหน่อยยังคิดอยู่ว่าจะสุ่มดีไม่สุ่มดีนะอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มฮะหากังก้าก่อนแล้วถ้าเจอตัวอื่นค่อยว่ากันอีกทีฮะตอนนี้ทัสครับมาอีกตัวหนึ่งสลักก็มาฮะจริงๆเนี่ยสลักก็เป็นอะไรที่ช่วยเพิ่ม damage ได้นะฮะสลักตอนนี้2ตัวแล้วนะครับโอ้โห Shadow Demon ฮะน่าสนใจไม่เล่นสลักก็แล้วกันฮะเรายังยึดถือวิถีปีศาจอยู่ไปครับสุ่มกันต่อฮะสุ่มกันต่อครับ Light Healer ฮะโอเค2ตัวแต่จะเล่นไม่เล่นดี ก็หวั่นๆนะเวลาเจออัศวินฮะ Lifestealer บางทีมันอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากครับรอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะขั้น 2 ในใจก็คิดไว้ฮะว่าจะใส่ปีศาจสัก 3 ตัวนะก็แค่
Warriors, protect me!
Shadow Demon ฮะ Doom แล้วก็ Spectre แค่นี้แหละฮะมาดูครับว่าสู้ได้หรือไม่ฮะตอนนี้ต้องการตัว
Such blood will be spilled.
Dazzle ครับไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ฮะโดนอยู่กลางวงแบบนี้เรียบร้อยครับได้ตัว
Your regard will fall like all the others.
Dazzle มาแต่ด้านหน้าโอ้โหเจาะยากจริง damage ตอนนี้เราน้อยนิดฮะคือฝั่งเขามีจุนด้วยจุนนี่หนามากๆครับเรียกได้ว่าเราแพ้ทางฮะไม่น่าจะไหวและก็แพ้ไป
Such chivalry! Such stupidity. I think it may be time for a new plan.
และในรอบนี้ครับเราก็ได้มาอีก2ตัวฮะเป็นทัสกับ Shadow Demon ฮะ Shadow Demon 2ดาว2ตัวฮะโอ้โหทัส2ดาว2ตัวส่วน Lifestealer ฮะผมขายทิ้งไปแล้วฮะกะว่าจะไม่เล่นนะ Spectre ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับโอเคมีพัดมาอีกตัวนะฮะดึกๆมาไว้ก่อนถ้าได้เป็น3ดาวก็ดีมากเลยนะฮะสำหรับภาษานักรบฮะเพราะว่าแข็งแข็งมากเลยสำหรับพัดนะและอาจจะหาเป็นพวก item ที่ Radiant อะไรอย่างเงี้ยมาให้พัดใส่ฮะแล้วก็เป็น Full Warrior คิดว่าน่าจะดีครับรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter ที่มีผสานฟอร์เล่น
We are chosen for greatness.
แล้วนะครับดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่จะมีหมวก Hunter นะเพราะว่าไม่เห็น Drow Ranger เลยแล้วก็
Should have seen that coming.
Vigilant ก็ไม่มานะเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวฮะ damage ไม่ถึงแล้วฝั่งเขาก็ยิงฟรีครับ Wind Ranger นี่ยิงฟรีเลยแถมมี Desolator ด้วยอ่ะตอนนี้เราก็เสียซาลาด้าไปอีกนะซาลาด้านี่ใช้ skill บ่อยนะฮะแล้วก็ทำให้ปีศาจเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีไม่มีอะไรจะแก้แล้วครับมีแต่ Shadow Demon ฮะที่น่าจะเป็นตัวฟรีแล้วก็ใช้ skill ฮะตอนนี้ใส่ skill ไปที่ Wind Ranger ครับดูเหมือนว่าจะพลิกขึ้นมานิดหน่อยฮะทัสของเราก็ได้เสยอีกทีฮะก่อนตายเรียบร้อยครับชนะไปครับ ผมว่าทำ Shadow Demon ก็ไม่เลวนะฮะตอนนี้มีคนเล่นอยู่นิดหน่อยก็ดองไว้แค่2ตัวส่วนทัสครับก็มีคนเล่นนะซาลาด้านี่ก็ยังคงมีคนใช้งานอยู่อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มก่อนสักนิดหนึ่งฮะ เห็น item แล้วเครียดเลยครับไม่รู้ว่าจะหา damage ที่ไหนเลยอ้าว คาถาพายุก็ได้วะ ให้กับ Shadow Demon นะฮะก็มาเน้นกด skill ครับเพราะงั้นครับก็ทำเป็น3ดาวมันซะเลยฮะตอนนี้มีพัดมาอีกตัวฮะพัดอยากได้เหลือเกินอ่ะลงเวลกันก่อนแล้วกันนะ สวัสดีกำยำฮะรอบนี้ครับเจอกับกำยำครับมีเป็นเบสแบ็ก2ดาว2ตัวแล้วก็จักรนอตครับ2ดาว2ตัวด้านหลังก็มีสนัฟไฟฮะ
They may look strong, but in time they bleed out just like anyone else.
ฝั่งเขาครับ ยังไม่ทำเป็น ฟูนะฮะลงมาแค่3ตัวซึ่งฝั่งเราก็ดึงอะไรที่ฝั่งเขาครับลากมาตายเรียบร้อย และในตอนนี้ครับฝั่งเรา
My warriors are willing to die for me.
ต้องการตัวเบสแบ็กครับได้มาฮะโอ้โหใช้ skill บ่อยแบบนี้ปีศาจทำงานดีแน่นอนฮะน่าจะเก็บชนะไปได้เลยครับ เข้าสู่รอบที่ 14 ฮะพัด2ดาวเลยครับโอ้โหสลาด้าครับ2ดาว2ตัวฮะอยาก3ดาวเหลือเกินและก็มีเป็นกางก้าครับ2ดาว2ดาว2ดาวเฉย2ดาวเฉยหรือก็คือเพิ่งจะ2ดาวนี่แหละฮะ <laughs> ตอนนี้ฮะทัสขาดอีกตัวเดียวครับทำเป็น Full Warrior แต่ไม่มีป่าเถื่อนนะฮะก็เขินๆหน่อยๆทำทัสทั้งทีนะฮะส่วนในรอบนี้เนี่ยเจอกับทีมจอกเกราะฮะแล้วก็มีเป็นฟอร์เรนฝั่งเขาไม่มี Hunter นะซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมยังเห็นว่ามี Hunter อยู่ฮะไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่าเราก็ไม่เห็นบวก Hunter ด้วยนะฮะตอนนี้ครับเทเลเบตฮะแปลงร่างแล้วนะฮะมาโจมตีใส่พัดครับได้ไปเลยเอาไปเลยใช้ skill ไม่บ่อยฮะไม่น่าจะพลิกเกมอะไรได้ครับตอนนี้เรายังมีทัสมีซาด้าและก็มีเป็น Shadow Demon ฮะที่ห้อยท้ายไว้ด้านหลังฮะ skill ตอนนี้ก็ไป skill ใส่ลิสครับโอ้โหดูแล้วไม่น่าจะรอดครับแพ้ไปฮะ damage ไม่ถึงจริงๆนะฮะเพราะว่าได้แต่ถึกนะและฝั่งเขาก็เจาะเกาะด้วยแพ้ทางครับ ครับตอนนี้เข้าสู่รอบที่ 15 ฮะกังก้าก็อยากทำแมววันนี้โลภจริงๆฮะโลภมาอีกแล้วไปกันต่อครับไปกันต่อฮะทัสครับขึ้นเป็น 3 ดาวแล้วเนี่ยโอเคเคลียร์ช่องพอดีเลยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงจะขายอะไรดี <laughs> ขึ้น 3 ดาวแบบนี้ก็ถูกใจครับเรียบร้อยฮะ2 ดาว 2 ตัวฮะกังก้าแล้วก็พัดมาอีกตัวหนึ่งอ้าววันนี้นี่อิ่มเอมจริงครับ Shadow Demon ครับมาอีกตัวฮะอยากทำ3ดาวโอ้โหหลายตัววันนี้หลายตัวหลายตัวหลายตาและรอบนี้ครับเราเจอกับชาแมนครับมีภาษา healer พอเสียฝั่ง
You can't hope to kill my warriors.
เราครับไม่มี heal ฮะอาร์ซิตตอนนี้ก็ได้มาเป็นสาย damage ฮะไม่ heal ไม่รู้ว่าจะยืนสู้ได้ ไหวหรือเปล่าแล้วในตอนนี้ครับฝั่งเราได้ตัวเป็น
Your army pales in comparison.
Omniknight 1ดาวฮะส่วนฝั่งเขาได้ไปเป็นพัดครับ2ดาวไม่น่าจะพลิกเกมอะไรฮะเนื่องจากว่าพัดนี่ใช้ skill ไม่บ่อยฮะอย่างที่บอกไปส่วนทัสของเราฮะตอนนี้ผมไม่ได้เช็ค kill เลยฮะแล้วก็ยังใส่เป็น Heaven Halberd ให้อยู่ฮะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นทวนสโตนฮอลฮะอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าตอนนี้3ดาวแล้วฮะแล้วก็น่าจะเก็บ kill ได้เยอะแล้วด้วยรอบนี้ครับชนะไปครับ
Your fearless captain appreciates your blind loyalty.
มาอีกตัวแล้วครับ Shadow Demon ฮะ Spectre ก็มาโอ้โหดึงมาไว้ก่อนตอนนี้ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะสุ่มได้ครับตอนนี้ได้ Spectre มาเป็น2ดาวฮะสุ่มกันต่อครับพัดครับโอ้ขาดอีกตัวนึงครับพัด3ดาวแล้วครับโอ้โหสุดยอดวันนี้เนี่ยอิ่มเอมครับอิ่มเอมเดี๋ยวขึ้น Shadow Demon อีกสักตัวหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวใส่ Spectre ไปก่อนนะฮะเอา damage รอบนี้ครับเราเจอกับกำยำครับโอ้โหดูเหมือนว่า Juggernaut ของเขาจะ3ดาวแล้วครับโอ้โห3ดาว3ตัวแล้ว Bristleback 3ดาวฮะเรียกได้ว่าโหดน่าดูเลยฮะกระจายขนทุกๆ1วินาทีดูสภาพแล้วไม่น่าจะไหวฮะ Spectre ของเราเพิ่งจะ2ดาวครับแล้วก็ปีศาจยังมีไม่เยอะนะ
Note to self, that incompetent hulk's throat slit.
แล้วในตอนนี้ฮะเราได้ Beastmaster ของเขามาฮะทำอะไรได้หรือเปล่าเอ่ยเลือดเยอะมากเลยอะยากอยู่นะปาขวานไปแล้วครับไม่ได้ตีฮะแพ้ไปครับดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยมีแต่ทีมถึกจริงๆครับและเราก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เน้นถึกโดยอาจจะมี
Destroy their wall of flesh.
damage เป็น พวกปีศาจ
You're going to have to put in some work to take these guys down.
นะแต่ตอนนี้เนี่ย damage ยังไม่มาเลย ไอเทมในรอบนี้ครับผมว่าผมเอาเป็น Necronomicon ดีกว่านะฮะเอามาเพื่อที่ว่าจะมาสร้างปีศาจเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวที่ summon ออกมาเนี่ยมันเป็นปีศาจด้วยมากสุดก็2ตัวฮะเดี๋ยวให้ตัวที่ใช้ skill บ่อยๆฮะอย่างสลาด้านี่แหละฮะแล้วตอนนี้ครับผมว่า Spectre ตอนนี้ไม่ work เท่าไหร่เดี๋ยวเอา Spectre ออกไปก่อนเราใส่เป็น Shadow Demon ไปก่อนนะฮะส่วนทัชครับให้เป็นทวน Stone Hall ไปก็แล้วกันนะฮะ หรือว่าเราจะเอาสลาด้าออกดีแล้วใส่ Spectre ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผสาน Warrior เนี่ยมันก็ทำงานแค่ขั้นเดียวนะอ่ะเดี๋ยวลองไปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับNecronomicon ให้กังก้าไปก็แล้วกันนะตอนนี้จริงๆว่าจะให้สลาด้าแหละแต่ตอนนี้สลาด้ายังไม่ลงไป อ้าว Shadow Demon ฮะ3ดาวมีผลในรอบหน้าครับส่วนในรอบนี้เราเจอกับอัศวินฮะที่มีผสาน Vigilance แล้วเราเล่นเป็น Spectre ฮะ
Your vigilance will not save you.
Spectre ตอนนี้ใช้ skill และก็โดน Vigilance ไล่เก็บน่าจะไม่รอดครับ
Kill them!
เรามีเป็น Shadow Demon ฮะด้าน หลังพยายามที่จะโจมตีใส่ตัวที่อาซิต้องการนะฮะก็คือตัวบีโป้ครับแต่ไม่ไหวจริงๆครับ
Must all make sacrifices.
damage ไม่ถึงครับไม่ทันได้ฆ่าฮะเรียบร้อยครับ
Your hunt ends here.
แพ้ไป
Well, this is going well now, isn't it?
เข้าสู่รอบที่ 18 ครับ ตอนนี้เราสามารถลงตัวต่อไปได้แล้วฮะ ก็ลงเป็นสลาด้าฮะ Necronomicon ก็อาจจะได้ทำงานครับ แล้วมีคนทำเป็น Terrorblade ครับ 3 ดาว โอ้โห วันนี้เนี่ย Warrior ของเราจะรอดหรือไม่ครับ ดูสภาพแล้วน่าจะสู้ยากนะฮะ เพราะว่า damage น้อยอ่ะ ถ้า Spectre ไม่เกิดนะ ส่วนการวางตัวในตอนนี้ฮะลังเลอยู่เลยว่าจะทำยังไงฮะให้ Necronomicon เนี่ยออกมาก่อนที่ Spectre จะทำงานใช้ skill นะฮะ เพราะว่ายิ่งมีปีศาจบนสนามเยอะๆฮะ ก็จะทำให้ Spectre ฮะตีแรงขึ้น ก็เลยเอาสลาด้าฮะไว้หน้าๆหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาทันหรือเปล่าฮะสำหรับ Necronomicon ฮะตอนนี้ออกมาแล้ว 1 ตัวฮะ Spectre ของเรายังไม่ได้ใช้
Summon all the minions you want. They won't save you.
skill ฮะ Shadow Demon ใช้ซะก่อนนะ ตัวที่ 2 ก็ออกมาฮะ
You belong to me now.
แต่ตายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องการตัว เทียเบเตอร์ครับ 3 ดาวครับ
You're all incompetent.
เหมือนจะฆ่าได้แต่ฆ่าไม่ได้ครับ damage ไม่ถึงเนี่ย3ดาวคือหนาจริงอ่ะแล้วฝั่งเขาครับมีเป็น healer ฮะนอกจากนี้ยังได้ตัวซาร่าของเราไปอีกนะครับไม่ไหวครับแพ้ไป ตอนนี้เริ่มจะโดนกดยับแล้วนะฮะ ผมไม่รู้จะวางตัวยังไงเลย Warrior ฮะต้นเกมนี้เก่งมากๆเลยนะฮะ ตายยากแต่หลังๆนี่โดนเจาะเกราะโดนอะไรที่ฝั่งเขาเล่น 3 ดาวด้วยก็ไม่ไหวครับอ่ะมาลองดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะในเกมนี้เล่นเป็น Full Warrior นะฮะตามที่ตั้งใจไว้ รอบนี้ครับเจอกับเพียมโหดฮะมีเป็น Hunter ด้วยนะ ใส่ Hunter มาแค่ 2 ตัวฮะก็คือเป็น Drow Ranger กับ Terrorblade นะฮะอาจจะมีบวก Hunter ให้กับ Lycan ก็ได้ ตอนนี้ Spectre ของเราครับก็ไปตี Terrorblade ฮะตายไปต่อกันที่อาร์เคมิครับมีทัชครับช่วยเสยฮะแล้วอาร์เดซิตฝั่งเราครับต้องการตัว Spirit Breaker ครับซึ่งตายพอดีครับเพราะว่าโดน
You will never win.
skill ของ Shadow Demon ฮะทำให้ได้มาแบบฟรีๆแต่ตัวติดครับออกไม่ได้นะฮะพัดของเราก็เริ่มตัวใหญ่แล้วฮะแต่ใส่ให้แค่เสื้อเกราะเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมากมาย damage ที่เหลืออยู่ฮะตอนนี้ก็มีเป็นทัสครับกับ Spirit Breaker ฮะฝั่งเราที่ขโมยเขามานะฮะตอนนี้ออกมาได้แล้วฮะทำให้ชนะไปครับ
I will be ascendant.
มากันที่รอบที่ 20 ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ตัวกันหน่อยฮะ ผมจะลงเลเวลครับไปที่เลเวล7นะ แล้วเดี๋ยวอาจจะสุ่มหา Specter ฮะ ไม่ก็รีบๆไปทำ Full Warrior ให้เร็วที่สุดเนี่ยไม่งั้นคือยืนไม่ไหวนะครับ รอบนี้ครับเราเจอกับอัศวินฮะมี Hunter และก็ Vigilant ยังไม่มี 3 ดาวสักตัวฮะมาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ ตอนนี้ฮะเรือกางก้าไปครับเรียบร้อยฮะโดดกันไปแบบเยอะแยะเลย Specter ก็ skill ครับไปหา Batrider ฮะเรียบร้อยเก็บไปได้ และฝั่งเราครับต้องการตัว Anti-Mage ครับแหมไม่ได้อะไรเลยนะฮะได้แค่ปีศาจมา skill ก็ไม่ใช้ แต่ก็ชนะมาได้ครับ item รอบนี้ครับมีเป็น Black King Bar ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีทีมเวทนะฮะ แต่หลายๆคลิปที่ผมลงไป Specter 3 ดาวก็แพ้ทางเพราะว่าไม่มี Black King Bar นะฮะ เพราะงั้นครับประมาทไม่ได้ครับ ต่อให้ Specter 3 ดาวฮะถ้าโดนหยุดก็จบเหมือนกันนะฮะ เพราะงั้นก็ Black King Bar นี่แหละช่วยให้ Specter ฮะมี damage ครับอ่ะตอนนี้ฮะไป 7 ดี กว่า
We need to adapt.
แล้วก็ใส่เป็นกางก้าฮะเรือ 2 ลำรอบนี้ครับเจอกับ Shaman Healer นะฮะ เป็นทีม full healer ครับที่มี Treant Protector ครับ 3 ดาวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงนะ เนื่องจากว่า damage เราไม่ถึงฮะ เรือลำแรกไปแล้วครับ เรือลำที่ 2 ก็มาตาม ก็ต้องมาลุ้นฮะว่า Specter ของเราฮะจะ skill ไปโดนใครครับ ตอนนี้ฮะ skill ไปแล้วครับ เก็บไปได้ 1 เก็บไปได้ 2ไหมไม่ฮะ Treant Protector โอ้โหเกือบไม่ตายครับเขาถึงจริงฮะ และในตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวเป็น Enchanted มาด้วยนะฮะ ก็ทำให้มีฮิวขึ้นมานิดหน่อย เรือลำที่ 3 ตอนนี้มาครับเรียบร้อยฮะน่าจะเก็บชนะไปได้ฮะ Specter เรายังไม่ตายนะ กำจัดทีม full healer ไปแล้วนะครับ โอเค ต้องยกความดีความชอบให้กับ Specter ฮะตอนนี้ใส่เป็น Black King Bar ก็อะไรขัดไม่ได้แล้วแหละ มากันทั้งคู่เลยฮะ ทั้ง Doom ทั้ง Terrorblade ผมว่าผมจะหยิบมาแค่ Doom นะฮะ จริงๆ อยากได้ปีศาจให้เยอะๆแหละ แต่ก็กลัวว่าจะบ้ายกันเองฮะ เดี๋ยวหาอะไรที่มันขาดในช่วงท้ายเกมครับ ตอนนี้ฮะ ใส่ Doom ไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้คือผมสุ่มหา Specter นะฮะ ไม่เจอเลยครับ <laughs> วันนี้ครับบอกเลยว่าถ้าใครเล่นวอยหรือเล่นจอเกาะขึ้นมาเนี่ยน่าจะเกิดมากๆครับ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะที่มี Hunter Vigilant ไม่มีเจาะเกราะฮะฝั่งเราก็เลยได้เปรียบกว่าหน่อยนึง
God, I hate trolls.
ตอนนี้ก็ลง Doom ไปแล้วครับทำให้ Specter ฮะถ้าใช้ skill เนี่ยน่าจะแรงมากๆครับตอนนี้ไปแล้วฮะเก็บไป 1 เก็บไป 2 และเก็บไป 3 ครับนี่ใส่ปีศาจไปแค่ 3 ตัวนะฮะแล้วก็มีNecronomicon กับ minion ของแอนเดอร์ซินฮะทำให้ปีศาจมีมากขึ้นนะฮะ damage อาจจะได้จากตรงนี้ฮะรอบนี้ชนะไปครับ เข้าสู่รอบที่ 23 ฮะ เคลียร์ตัวกันหน่อยครับ สุ่มกันต่อฮะ หา Specter เฮ้ย ผมว่านี่น่าเล่นว่ะ วอยฮะ Templar Assassin ครับมาพอดีฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเหลือโควต้าอยู่ 3 ตัวนะฮะ ลงวอยได้ไป 2 ตัวแล้วก็ Warrior ได้อีก 1 ตัว และตอนนี้เนี่ยก็มีแต่ทีมถึกๆฮะ วอยเป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะงั้นฮะ Doom อาจจะเอาออกนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Warrior ตัวหนึ่ง แล้วก็ขาดอีกตัวหนึ่งมันจะลงตัวพอดีฮะ เป็น full Warrior แล้วก็มีวอยโดยมีปีศาจด้วย เพราะงั้นครับผมว่าผมจะเลิกสุ่มหา Specter ฮะและรีบไปทำวอยทำให้พวก Warrior เนี่ยตีได้แรงขึ้นนะฮะจะได้ไม่ต้องโยนภาระให้กับ Specter ตัวเดียวเนี่ยรอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะอย่างที่เห็นครับเลือดเยอะแบบนี้วอยเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากเลยและในตอน
What is a dragon compared to a demon?
นี้ครับฝั่งเราต้องการตัว Beastmaster ครับได้มาไหมฮะแต่เราเนี่ยเสีย Specter ไปแน่ๆฮะโอ้โห
I need to find
ไม่น่าจะรอด มันเริ่มพังแล้วฮะต้องรีบทำวอยแล้วครับเพราะว่าแต้มตอนนี้เนี่ย36แต้มแล้ว ก็ต้องหาผสานวอยสักตัวนึงฮะไม่ Faceless Void ก็ Void Spirit ครับตอนนี้ฮะได้กังก้ามาตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็น Tidehunter ครับเดี๋ยวในเลเวลต่อไปครับเราจะทำเป็น Full Warrior ฮะตอนนี้ผมอยากดึงเป็น Tidehunter ฮะก็ใส่เป็นกังก้า2ตัวดีกว่าฮะเน้น stun ไปก่อน รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ที่มีผสานอัศวินและก็ Vigilante มีเป็น Overlord ด้วยครับฝั่งเขา Overlord 2ดาวเลยน่าจะเป็น อะไรที่สู้ยากนะแล้วฝั่งเราเนี่ยล้วงไปไม่ถึงฮะ
Time to send the trolls a message.
Specter นี่ไปตีมิลาน่าทางขวาซะแทนส่วนทางซ้ายฮะโอ้ โหมีแต่ตัวแพงๆฮะเมดูซ่าก็มีนะ
Bring me their soul.
Dragon Knight ก็มีครับตอนนี้
You will watch while my army grows.
ต้องการตัว Omni Knight ครับได้มาไหม damage ไม่ถึงไม่ได้มาฮะแพ้ไปครับแน่นอน20 แต้มสุดท้ายฮะต้องรีบทำอะไรสักอย่างฮะไม่ไหวก็ไป Full Warrior ได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยคือมันไม่ไหวนะ damage ก็ไม่มีฮะยืนก็ไม่หนาครับก็ต้องทำ Full Warrior ไปก่อนนะฮะวอยตอนนี้ยังหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอ ส่วน item ในรอบนี้ครับ Wardmere Offering ก็แล้วกันฮะหรือว่า Refresher กันกล้าดีวะ <laughs> Wardmere ดีกว่าฮะเอามาช่วยยื้อครับไหนๆก็ยืนถึกกันแล้วนะฮะแต่ไม่มี heal มันขาดตรงนี้นะฮะ มากันที่รอบที่ 25 ฮะ มีกังก้ามาอีกตัวนึงครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเวล 8 ก่อนก็แล้วกันฮะ
Time to shore things up.
ลงเป็น Full Warrior เรียบร้อยฮะ จัดตัวเรียบร้อยพร้อมเลย แล้วก็กังก้าครับขึ้นเป็น 3 ดาวครับ สวยเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ stun ได้ 3 ช่องรอบตัวนะฮะ แล้วก็มี damage มากขึ้นนะใส่ Wardmere Offering ไปด้วยนะฮะ จะได้ตายยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง กระจายออร่าให้เพื่อนด้วยนะ มาดูความต่างฮะระหว่าง Full Warrior กับ Warrior เมื่อกี้ขั้นเดียวนะฮะตอนนี้เจอกับกำยำฮะก่อนหน้านี้นี่สู้ไม่ไหว ครับเพราะว่าเจาะไม่ถึงฮะตอนนี้เรา
Save the dragon corpses, they'll find their legacy.
เป็น Full Warrior ฮะน่าจะยืนได้นานหน่อยและกังก้าฮะเรือทำ stun ไปแทบทั้งทีมฮะตอนนี้ Specter ของเราไปด้านหลังฮะและก็ได้ตัว Beastmaster ของเขามาด้วย ส่วนแนวหน้าของเราครับยังยืนแบบสบายๆนะดูเลยฮะเลือดนี่ยังเยอะๆทั้งนั้นเลยส่วน Shadow Demon ฮะใกล้จะตายแล้วเรือมาอีกครั้งหนึ่งฮะครั้งที่ 2 มีเป็น Juggernaut คนสุดท้ายครับยังไงฮะเรียบร้อยไปเลยครับโห Full Warrior นี่ถึกกว่าผสานกำยำเยอะเลยนะฮะขอแค่มี damage ขึ้นมาหน่อยหนึ่งฮะและตอนนี้ครับกังก้าของเราเป็นตัวแบกแทนแล้วเพราะว่าตีทีเนี่ยมันกระจาย damage นะสำหรับตัว 3 ดาวนะครับ ที่เหลือก็ลงแต่เลเวลนะฮะแล้วก็ทำเป็นผสานวอยหาตัววอยอีกสักตัวนึงฮะ มาดูกันในรอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะที่มีผสาน Poisoner 3 ดาวก็บานเบอร์ฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะถ้าเขาไม่มีวอยฮะฝั่งเราเป็น Full Warrior แล้วบวกเกราะได้ค่อนข้างเยอะเลยมาลองดูครับว่าสู้ได้ไหมฮะตอนนี้ Specter ไปแล้วครับไปเต
They're resistant to magic.
Bounty Hunter ฮะ ส่วนฝั่งเราครับต้องการ Alchemist 3 ดาวครับไม่มีคนตีฮะตีกันไม่ไหวครับโอ้โหเหมือนว่าจะพลาดตรงนี้ฮะถ้าได้
Trust in me and be rewarded.
Alchemist 3 ดาวมาเนี่ยผมว่าอาจจะพลิกได้แต่มันไม่ได้มานะปีโป้ตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มสนามครับโอ้โหไม่ไหวฮะแพ้ไปบีโป้ใส่เป็นคาถาพายุด้วยนะฮะป่วนได้ป่วนดีเลย
Tougher than I thought.
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามีโป้ครับใส่พวกคาถาพายุพวกเคียวเฮกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะดีที่สุดนะผมเคยใส่ให้เป็นเดกอนแล้วนะฮะมันแรงก็จริงนะฮะแต่มันไม่สามารถหยุดการโจมตีของศัตรูได้นะซึ่งผมมีคลิปอยู่คลิปที่ผมเล่นเป็นมีโป้ใส่เดกอนและ3ดาวพร้อมกับผสานมนุษย์ด้วยขั้น2เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอามาลงให้ดูนะฮะว่ามันดีตรงไหนและแย่ตรงไหนนะครับผมว่าผมก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วนะฮะรอชมกันก็แล้วกันอ่ะตอนนี้ฮะไปเวล9ครับและก็มีเป็น Templar Assassin ฮะไมตัว Spectre เนี่ยผมว่าไม่3ดาวแล้วแต้มตอนนี้ฮะ6แต้มสุดท้ายฮะทำอะไรได้ไม่มากฮะอาจจะทำ Templar เป็น2ดาวฮะอาจจะพอมีลุ้นมากกว่า
We will not fail.
รอบนี้ครับเจอกับอัศวินนะฮะลง Templar เพิ่มขึ้นไปนะฮะมาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่นะฝั่งเขานี่ก็เป็นอัศวินที่แบบ full แล้วนะฮะโอ้โห Templar ไปปุ๊บเป็นหมูปั๊บเลยส่วน Spectre ฮะตอนนี้ Black King Bar ทำงานนะฮะแล้วก็ไปเลยครับไปตีใส่ Batrider ฮะแล้วก็เก็บไปอีกตัวหนึ่งฮะลูน่าฝั่งเราตอนนี้ฮะก็ต้องการตัวอาบาดอนครับ
Let's see you try to keep your army standing.
ไม่มีคนเก็บได้เลยฮะไม่ไหวฮะตีไม่เข้าฝั่งเขาก็หายไปเยอะแล้วฮะเนื่องจากว่าฝั่งเราเนี่ยลงตัวเยอะกว่าเนี่ยเป็น9ตัวฝั่งเขา7ตัวฮะห่างกัน2ตัวถึงแม้ว่าเขาจะมี3ดาวนะฮะเราก็มีเหมือนกันอ่ะเรือกังก้ามาฮะเรียกว่า stun กับ เกือบทั้ง map อะ Shadow Demon ฮะตอนนี้สบายฮะตีแบบฟรีๆฮะรอกด skill อย่างเดียวฮะมีคาถาพายุฮะก็ทำให้เด้ง mana ได้เรื่อยๆครับและก็ชนะไปในรอบนี้ครับ ผมละชอบจริงๆเลยกังก้า3ดาวดี stun แบบโอ้ยยังไงก็โดนเนี่ย <laughs> อ่ะตอนนี้ครับ4ทีมสุดท้ายฮะเหลือแต่แต้มน้อยๆกันทั้งนั้นครับมีเป็น Templar Assassin ครับขึ้นเป็น2ดาวฮะสวยงามมากเลยคิดว่าจะขึ้นมันก็ขึ้นนะ และในรอบนี้ครับเจอกับมีโป้ฮะแล้วก็มีผสาน Assassin ถ้าได้เก็บมีโป้ก่อนฮะก็มีโอกาสลุ้นอยู่ฮะมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้ฮะ skill Shadow Demon ฮะทำงานก่อนฮะไปใส่ Bounty Hunter ฮะส่วน Spectre ครับไปตีอ้าวตอนแรกจะไปตี Venom ฮะแต่หันมาตี Anti-Mage ซะแทนซึ่งก็ดันเกมพลิกเฉยฮะเพราะว่า Anti-Mage ตอนนี้มา burn mana ของมีโป้ฮะทำให้มีโป้เนี่ยตายไปครับโอ้โห และพอมีโป้ตายปุ๊บฮะพายุตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วครับเรียบร้อยฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะชนะไปในรอบนี้เลย กำจัดไปได้อีกทีมฮะเหลืออีกทีมหนึ่งมันจะต้องเป็นอัศวินฮะสักทีมหนึ่งอะ <laughs> และสุดท้ายก็เหลือมาเป็น full อัศวินนะฮะเป็นทีมที่เราชนะไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ และในรอบนี้เนี่ยมีเป็นรัตโทนะฮะจัดมาก็แล้วกันนะฮะให้กับ Templar Assassin ไปนะ มาสักทีฮะโทวอลอดครับนึกว่าจะไม่มาฮะเปลี่ยนกับ Earth Spirit ไปก็แล้วกันนะฝั่งเราเนี่ยจะได้มี damage มากขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่มี item ให้วะ <laughs> ซึ่งทัวร์ลอดนะฮะจะเน้นไอเทมที่พวกตีเร็วนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการชาร์จนะกว่าจะตีเร็วครับอ่ะมาสุ่มกันเล่นๆฮะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับเผื่อเจอสลาด้าแต่ก็ไม่เจอฮะอ่ะเอาไป Heaven Halberd ครับมีให้แค่นี้แหละฮะ มาแล้วครับ Void Spirit ครับแต่ไม่มีตังลงเลเวลและก็รอบสุดท้ายแล้ว <laughs> เหลือแต้มแบบนี้ฮะไม่เขาก็เราแตกนี่แหละอ่ะมาดูครับว่าใครจะชนะครับเป็น ทีม full อัศวินฮะ
What is your magic to me?
ที่ลงมาแค่7ตัวนะฮะฝั่งเรา9ตัวครับในเรื่องความถึกครับก็พอๆกันนะเรามีเป็นเคลือบเกตฮะกันเวทได้เขาก็มีเกาะอัศวินฮะกันเวทได้ตอนนี้ฮะเราต้องการตัวอาบาดอนครับเหมือนจะได้ครับแต่ไม่ได้ฮะอาบาดอนสร้างเกราะให้ตัวเองครับไม่ทันฮะหมด buff ไปซะก่อนตอนนี้ฝั่งเขาก็เหลือแค่ Chaos Knight ฮะ Chaos Knight ตีอยู่กับ Shadow Demon ฮะตอนนี้ก็ลอยไปซะ Shadow Demon ฮะใส่เป็นคาถาพายุครับแล้วก็มีก๊อปไม้ฮะช่วยทำ stun นิดหน่อยโทวอลอดก็ตีฟรีอยู่ด้านหลังฮะตีช้าหน่อยครับไม่มีไอเทมให้อ่ะชนะไป เสียดายไม่วอยถ้าวอยนี่จะสวยกว่านี้ครับแม่ วันนี้ฮะอยู่กันกับทีม Full Warrior ฮะที่นานๆจะทำได้ทีหนึ่งบอกเลยว่าถึกมากๆฮะถ้าไป full นะถ้าขั้นเดียวเนี่ยไม่เก่งเลยนะครับถ้าจะเล่น Warrior นี่ต้องเล่น full แต่ก็เล่นยากนะเพราะว่า damage ดีหายากนะผมก็เลยเลือกมาเป็นปีศาจนะครับมาเร่ง damage ได้มาเป็น Shadow Demon ฮะที่ skill ทำ damage ได้นะครับแล้วก็ Spectre ฮะถ้า3ดาวอาจจะดีกว่านี้ครับตอนนี้2ดาวก็พอใช้ได้นะอาจจะไม่โดดเด่นฮะวันนี้แต่ถ้าขาด Spectre ไปฮะก็น่าจะแพ้เหมือนกันครับและถ้าเราทำวอยได้เนี่ยพวก Warrior ฮะมันจะตีแรงขึ้นนะฮะตาม Max HP ผมว่าน่าสนใจเลยนะฮะใครอยากลอง Full Warrior แล้วก็ผสานวอยลองดูครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับไม่ไหวแล้วฮะเสียงหายแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ